พี่น้องครับ ถ้ามากินก้อยนำกันได้พี่น้องครับ ก้อยฟาน ว่ามันฟานหรอวะสิเป็นหมูครับ มื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปอิหยังครับ เพิ่งกลับมาจาก โรงพยาบาลนะครับ พาน้องเฮง
ไปโรงพยาบาลครับ
ไปหาหมอนะ
ใช่ครับ
เที่ยงก็
วันนี้ ผมก็ไปแล้วครับ ก็ไปตรวจ
ไปตรวจแล้ว
เอาไปตรวจไข้ครับ
ไปตรวจไข้ นี่ละ
ใช่ตรวจโควิด
ไปตรวจโควิด
ผ่าน
ปลายฝนต้นหนาว อากาศเปลี่ยนแปลง
เราไม่ได้เป็นนะ
ก็ไม่ได้เป็นนั่นแหละพอพาไปตรวจเด้ ก็พ่อแม่เป็นห่วงก็ต้องพาลูกไปตรวจสิ
เราก็เป็นไข้เราไม่ได้เป็นโควิด
สุขภาพ การอยู่การกินนี่คือกัน ให้รักษาสุขภาพกินให้ถูกต้องผงชูรสนี่อย่ากินหลายเด้อ อย่ากินหลายมันบ่ดี
บ่
ซื้อซองน้อยดอกว่าอันนี้ ซื้อมาใส่
<laughs> อย่ากินข้างหลายอย่าใส่หลายผงชูรส โอ้อันนี้กระพะกระทะ ครับพี่น้อง เดี๋ยวกะ ก้อยแล้วก็จะมาขัวแล้วครับพี่น้องครับ ก้อยแล้วจะมาขัว คือสิก้อยก่อน
ก้อย
อันนี้เป็นหมูครับ
ก่อนมันเข้ากันก่อน
เป็นหมู
กินสุกดิบกินดิบบ่ได้
ตับ กินดิบบ่ได้เอาข้าวขัวลง ขันเฮาบ่ปรุงก่อนไปขัวมันก็สิ เสียจังหวะ
มันบ่เข้ากันตัว
เสียจังหวะในการปิดแก๊สปิดนั่นอยู่หั่นละแต่ว่าสิหานั่นหานี่ได้อันนี้ก้อยธรรมดาครับพี่น้องครับ
มันสิ
ก้อยหมูเนื้อหมูแล้วก็ตับหมู แล้วก็
หมู
หมู ส่วนนี้ก็เป็น
ก็สามชารถไฟก็มี
บักนาว อันนี้ก็
ฮะ
สามชารถไฟ
ไอ้ผักนะครับเดี๋ยวควรพี่น้องครับควรเราจะสิไปก้อย
มันมีจริง
นี่ก้อยหมูสุกครับพี่น้องแต่ใส่สูตรนี่ก้อย
อันนี้เม็ดเขาเอิ้นว่าหมูเกียขี้เถ้า
หมู
หมูเกียขี้เถ้า
คือว่าหมูเขียกกี่เท่า
เอาข้าวคั่วใส่หลาย
โอ้ขวดเท่าไหร่ เนาะ มื้อนี้เฮ็ดกินเองครับพี่น้องครับกินแล้วก็สิไปเด้อ
แซ่บ
ไปอีก <laughs>
ไปอีก
สิ พาน้องเฮงแปลวยา เอาทุกยามาแต่หมอให้เอาหมด
มียาอยู่ครับ
เอามาไปให้ตายกินน้ำ
บ้านผมมียาครับ
ทายเพิ่นบ่ได้ครับเพิ่นนั่งอยู่ข้างๆพี่น้องครับทายเพิ่นละเดี๋ยวนี้ก็ โดนเลยครับ ช่องคมเคียวไขศรี ทันทีเลยครับทายเด็กน้อย แต่ว่าเพิ่นว่าเด็กน้อยเด้เพิ่นเป็นบ่าวเด้ เพิ่นมีหอบผู้สาวคนเด้อยู่โรงเรียนน่ะ จักสาวมินมี่
โอ้ ย
<laughs> จักสาวผักกาดสาวยังกับสาวไม่ล่าสุดเพิ่น
ไม่เรียกว่าจางหรอก
แดดครับพี่น้องครับมื้อนี้แดดหลาย
ผักกอง ลูกบ่สบาย กินข้าวแล้วก็สิไปหาหมอ
ครับ ก็หาหมอที่แรกว่าสิไปอุดรมาแล้วล่ะครับไปอุดรก็ไป
ไปอุดรโรงพยาบาลเต็ม
โรงพยาบาลเต็มบ่มีหม่องนอน ก็เลยตรวจตั้งแต่โควิด คุ้มกันแย่ดังว่าซั่น บัดที่นี่ตรวจผ่านแล้วก็เลยสิ ไปโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่ง หาเพื่ออยากนอนอยากนอนไหม
อยากนอน
<laughs> เห็นแต่คนไข้อยากนอนโรงพยาบาลเลยนี่แม่เขาบ่ให้นอนกันเนี่ยสิคุ้มอยากนอนอยู่ก็เลยสิพาเพิ่นไปนอนครับพี่น้อง
ถ้าเราเป็นไข้ก็มีห้องนอนได้
มันต้องซิมก่อนเอาไปขวนบ่
ชิมก่อนชิมก่อน
ว่า ซิมเป็นไหน
โรงพยาบาลไม่ใช่โรงเรียน แค่มันเป็นห้องนอน เนี่ยถ้าคนเป็นไข้ก็คน
มาได้พี่น้องครับมากินข้าวสวยเหมือนกันครับขณะนี้ก็ประมาณบ่าย 3กว่า ขาดหยัง จะใส่หลายเด้อผงชูรส
บ่ใส่
ไม่ต้องใส่หรอก
เห็นอยู่ตัวซองว่าหั่น
โอ้ยนะ อิ่มละ
ยังก็อิ่มแล้ว
โอ้ยหน่อย ก้อยส้ม
เฮงเฮงกันแปลว่าอะไร
ฮะ
กันแปลว่าอะไร แปลว่าอะไร
เออ
กัน G U N
กัน
แปลว่า
เงิน GUN
Sun S U N
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์ M O N อ่านว่า อะไร
หมู
Moon แปลว่า
ดวงจันทร์
ไม่แปลว่าสปป.ลาว
ดวงจันทร์ สปป.ลาวเหรอ
เรียกว่าอะไร เสียงแรงๆ <laughs> จำไม่ได้แล้ว
<laughs> จำไม่ได้
ครับพี่น้องครับ
แต่เด็กจำได้
เดี๋ยวสิลองซิมันกันก้อนสิขวครับ แจัดเมือดบ่ล่ะแจัดยังบ่ล่ะ
แก๊สเบิดบ่ได้คั่วดอก กินโลด
พี่น้องครับแจัดเมือดบ่ได้ขวครับเอาจังซี่เลยครับ ฮะ
ไอ
ก้อยหมู
ยู
ก้อยตับน้ำกันครับไปแล้ว หิวแห้ง มาได้พี่น้อง
ไอ
ขอบคุณพี่น้องหลายที่กดติดตามช่องของคมเคียวไขศรีครับ มื้อนี้มากิน ก้อย
ไอ
ตับก้อยเนื้อน้ำกัน
AI คืออะไร
แซ่บหลายพี่น้องครับบ่กลัวหรอกแจ๊ดมัดเพิ่นว่า
เอ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ล้างลูก